อัดไปนี่
ทันแล้ว
ดูซื่อๆในมือสิหันไปยังนำมัน
กูอยากเห็นหน้ามัน
เห็นแล้ว <coughs> มันก็เห็น
บ่ทันได้นั่งแม่นบ่มันกลับมามอไซค์อีกรอบหนึ่งแม่นบ่
อืม
อ๋อเอาเสียไปนี่แล้วบ่ต้องเอากลับเด้อ
เป็นหยัง
ข้าระวังลืม
บ่เอามาโลด
ลืมบ่
บ่ลืมเออเอาไว้หั่นล่ะมื้ออื่นเขาจั่งสิเอาเมือเทื่อเดียว
ติดยา100%เลย
แม่นแล้ว
แม่นบ่เว้น
อืม น่ะ <laughs> เนี่ยมึง สะบัดผมมันวะ ว่าแสดงว่าสักลายอยู่ฝั่งพุ่นฝั่งนี้มันบ่เห็น
มันใส่คือแขนบ่
คอมั้ง
อยู่คอก็บ่มี
มีเขาเห็นอยู่
มักใจแฮง
มึงว่ากูบ่มักติอี
นี่แหม คือยัง
คือสิบ่มีเขาเห็นตอนมันย่างมันสักอยู่เด้
สบายใจเฉิบนะกู